นี้แหละ ไป ดี follow สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง NEWKUB นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Don't Starve Together นะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ในเกม Don't Starve ครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราต้องคราฟลูกโป่งมาก่อนนะครับ เรามาถึงบึงละ ตามหาตูดยุงดีกว่า นี่ไง ได้ละ 1 2 3ต่อยเราป่ะเนี่ย 4ตูดยุงมีอีกไหมตูดยุง โอเคครับ สำหรับตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำสงกรานต์กับเจ้าหมูนะครับ เจ้าหมู เฮ้ยอย่าวิ่งหนีดิ เอาตัวนี้กัน เอ้ามันโยนไม่ถึง ตัวนี้แหละ ไป อ้าว <laughs> มันไม่เล่นอ่ะ มันเฉย เฉยจัดเลย โอเค ไม่ได้ผล ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำสงกรานต์กับเจ้ากระต่าย ลองดู ผมในตัวผมมีเนื้อ monster โอเคนะครับ สำหรับตัวที่2 เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำสงกรานต์กับเจ้ากระต่ายกันนะครับ จัดไป อันดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำสงกรานต์กับแมงมุมนะครับ ลองโยนใส่รังมันก่อน มันไม่ออกมา นี่ เอ้ย เปียก เปียกแล้วสิ เปียกหรือเปล่า เปียกหรือเปล่า ไม่เล่นเรื่อยแล้ว ไม่เล่นด้วยแล้ว ไล่ตีเราอะ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำสงกรานต์กับเจ้าผึ้งนะครับ ผึ้งแดง ลองดู โยน เฮ้ย โยน เฮ้ย มันไม่โดนว่ะ มันหลบ ล็อกหลบจุกว่ะ นี่ โดน ทำไมก็ยังโจมตีเราเหมือนเดิมนะ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำสงกรานต์กับ Beefalo กันนะครับ ดี Beefalo เอ้ยบิโล <laughs> เฮ้ยอะไรถ้าทำอะไรไม่ได้เลยอะไรวะเนี่ย จบละ โอเคเดี๋ยวเราเล่นน้ำสงกรานต์กับฝูงเนียนนะครับเขากำลังเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่เดี๋ยวเราไปแจม เอ้า ปิดหนีผมเฉยเลยโอ้โห ไม่มีใครสนใจเลย มาเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยท่านหน่อยเขาก็แบบ ผมเป็นคนแบบไม่มีใครสนใจไงก็เลยแบบ ท้อว่ะ จะเล่นน้ำสงกรานต์นี่ก็ยากชิบหาย เล่นกับใครก็มีใครเล่นด้วยแล้วโหลดเบิร์มโฮครับ ตรงนี้มีใครเล่นน้ำสงกรานต์ไหม ดูสิ โอเคครับเราเหลือลูกโป่งน้ำอยู่2ลูกครับเราจะมาเล่นน้ำสงกรานต์กับเจ้ากระต่ายกันนะครับกระต่ายตัวเล็ก นี่ไป เย้วิ่งไล่วิ่งไล่ วิ่งไล่วิ่งไล่เอามันหนีลงหลุมเลย เฮ้ยเจ้ากระต่าย เอาลูกโป่งน้ำไปกินลูกโป่งน้ำอันสุดท้าย เตรียมตัว เตรียมตัวอย่าหลบ อย่าไม่เอาไป เรียบร้อย ทำได้แค่นี้นะทุกคนเล่นน้ำสงกรานต์ใน Don't Starve Together มันทำได้เท่านี้ <laughs> โอเคสำหรับใครชอบคลิปแบบ ปั่นๆกิ๊กก๊อกตลกโปกฮาที่ ไม่มีสาระไม่มีอะไรเลยแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์ไปด้วยนะครับ ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรละ <laughs> ก็ใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์ ในคลิปได้นะครับผมจะได้เอามาทำได้ <laughs> นี้ไม่มีใครคอมเมนต์ผมไม่รู้จะทำคลิปอะไร โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ